สวัสดีครับเซลต่าย Honda หน้าเซฟวันนะครับวันนี้พบกับต่ายแล้วครับกับการรีวิวรถก่อนส่งมอบที่เห็นอยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็น Honda City รุ่น SV สีขาวมุกครับราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 675,000 บาทครับราคาที่ต่ายแจ้งไปเมื่อกี้นี้นะครับจะเป็นราคาที่รวมค่าสีขาวมุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda City รุ่น SV เนี่ยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเลือก Honda City อันดับแรกเลยเนี่ยก็จะเลือกเป็นรุ่น SV และสีที่ลูกค้าเกิน 50% เนี่ยครับลูกค้าก็จะมองเป็นสีขาวนะครับดังนั้นใครที่ขับสีนี้อินเทนแน่นอนนะครับและเป็นอีกสีหนึ่งที่สวยมากๆครับแต่งออกมาสวยยังไงเดี๋ยวต่ายพาไปดูรอบคันกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับ Honda City นะครับรุ่น SV เนี่ยเขาจะมากับขนาดเครื่องยนต์ 1.0 ลิตร VTEC Turbo ครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 173 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงการประหยัดน้ำมันนะครับของเขาประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะครับไปต่อกันที่ดีไซน์รอบคันกันต่อเลยดีกว่าเนาะสำหรับกระจังหน้าของตัว SV นะครับกระจังหน้าเขาจะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับไฟหน้าเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบที่ลูกค้ากำลังได้เห็นอยู่นั่นก็คือ Daytime Running Light อยู่ทางด้านบนนะครับไฟเลี้ยวไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟสูงส่วนคันนี้นะครับได้มีการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับด้านล่างชายด้านล่างที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่ด้านหน้าอันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตทรงสูงนะครับหรือว่าเรียกทรงมอไอนั่นเอง ของตกแต่งอุปกรณ์ที่ลูกค้ากำลังได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้าไม่ได้เพิ่มเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้ต่ายแถมทั้งหมดรอบคันเลยนะครับนอกจากตัวที่ได้แจ้งไปนะครับคันนี้มีแถมเคลือบเซรามิกให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับรวมไปถึงพ่นกันสนิมนะครับฟิล์มคันนี้นะครับก็จะติดเป็นฟิล์มเซรามิค Fixkool ให้กับทางลูกค้าด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวส่วนเปอร์เซ็นต์ฟิล์มต่ายจะเขียนให้ข้างล่าง description นะครับหรือรายละเอียดด้านล่างใต้คลิปเนาะ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวครับตัวนี้จะมีการติดตั้งคิ้วกันสาดแบบ Honda แท้ให้กับทางลูกค้าด้วย ความพิเศษของ Honda City รุ่น SV นะครับตรงมือจับเขาเนี่ยก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับเพราะว่ารุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ล้อของ Honda City รุ่น SV นะครับจะเป็นล้อลายนี้เลยขนาด 15 นิ้วครับ ถัดออกไปนะครับด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านข้าง Modulo แท้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านนี้นะครับคันนี้สามารถเติมน้ำมันได้สูงสุดที่ E20 นะครับเติมได้ก็คือจะเป็นเบนซิน 91 แก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 และก็ E20 นั่นเองสปอยเลอร์หลังเป็นสีดำนะครับอันนี้ติดตั้งให้กับทางลูกค้าตัวนี้จะเป็นอะไหล่แท้เลยนะครับ เสาอากาศครีบฉลามตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะตัว SV จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้ต่ายจะมีการแถมสเกิร์ต ทรงโมไอหรือทรงท่อคู่ให้กับทางลูกค้าด้วยนั่นเองนะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยตรงนี้นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์2จุดบวกทำสีให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ ไฟท้ายของตัว SV นะครับก็จะเหมือนกับตัวทุกตัวทุกรุ่นเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ตัวไฟท้ายเนี่ยจะเป็น LED นะครับนอกนั้นก็จะเป็นไฟแบบหลอดอยู่ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือว่าไฟถอยนะครับ โอเค ลักษณะรอบคันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวยังไงต่ายพาไปตรวจเช็ค <coughs> ความเรียบร้อยว่ารถประตูทั้ง 4 บานรวมถึงฝากระโปรงท้ายเนี่ยใช้งานได้ปกติดีหรือเปล่านะครับ เปิดจากทางด้านหลังก่อนเลยโอเค อันนี้ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ภายในนะครับของห้องโดยสารตอนหลังก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยเนาะรุ่น SV นอกจาก พิเศษด้านภายนอกเกี่ยวกับเรื่องตัวมือจับแล้วเนี่ยครับภายในก็พิเศษด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะเป็นรุ่นเดียวเลยนะครับที่จะเป็น2สีอย่างนี้นะครับก็คือจะเป็นลักษณะเบาะสีดำเนี่ยครับแผงด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเบจเนาะ ลักษณะภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีที่ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วนะครับข้างล่างจะเป็นที่วางสมาร์ทโฟนนั่นเอง ผ้ายางปูพื้นอันนี้ปูให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูบานหน้านะครับโอเคเปิดได้ปกติดีนะครับตรงนี้แต่จะมีแถมเป็นคิ้วบันได LED ให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นของ Honda แท้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับดูที่มือต่ายนะครับเห็นไหมมือของต่ายจะเป็นสีขาวตัวนี้ต่ายจะมีแถมไฟส่องสว่างที่เท้า Honda แท้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ โอเค ประตูทางฝั่งด้านนี้ใช้งานได้ปกติดีนะครับ มาดูฝากระโปรงท้ายครับ การเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ ดูที่สัญลักษณ์ H mark เนาะ สอดมือไปด้านล่างจะมีปุ่มยางๆอยู่กด1ครั้งนะครับ จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ เราก็ดันขึ้นมาได้เลย ตัวนี้นะครับ มีคำว่า City ตัวนี้ต่ายแถมถาดกระบะท้ายของ Honda แท้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่เอาไว้เปลี่ยนล้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนวมหุ้มเบลคู่หน้านะครับ อันนี้อุปกรณ์ฉุกเฉินก็จะเป็นเส้นสายลากจูงสายพ่วงแบตไฟฉายฉุกเฉินครับ ส่วนเงินตรงนี้นะครับก็จะเป็นม่านบังแดดหน้าเนาะในกรณีที่เราต้องจอดนานๆตากแดดไว้นานๆอะไรเงี้ยครับจอดไว้ที่ทำงานแล้วก็ที่ทำงานไม่มีที่ร่มให้จอดเนี่ยครับก็อย่าลืมเอาตัวนี้ไปไว้ข้างหน้าด้วยเนาะอันนี้แต่ก็แถมให้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแต่ขออนุญาตเช็คด้านหลังต่อดีกว่านะครับว่าด้านหลังเนี่ยมีล้ออะไหล่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับล้ออะไหล่นะครับจะมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้จะไม่มีโฟมเหมือนตัวแฮชแบ็กนะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยแล้วก็แม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันด้านหลังตัวนี้นะครับฝาก็ โอเคผู้โดยสารตอนท้ายนะครับก็ใช้งานได้ปกติดีเนาะแล้วก็คิ้วบันได LED นะครับจะมี LED เฉพาะคู่หน้านะครับด้านหลังนี้ก็จะเป็นคิ้วบันไดธรรมดาเนาะแต่ว่าจะมีฐานด้านล่างสีดำๆแบบนี้ให้นะครับ ภายในนะครับอย่างที่บอกก็คือจะเป็นสีเบจเนาะนอกจากเป็นสีเบจแล้วนะครับตรงเนี้ยวัสดุก็ยังเป็นหนังให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเดินด้ายสีเทาแบบนี้เลยนะครับ ขอบด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้เนาะส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับจะแตกต่างกับตัวแฮชแบ็กนิดนึงก็คือคอนโซลตรงเนี้ยตรงช่องแผงแอร์เนี่ยเขาจะเป็นสีเงินๆแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเข้าไปในตัวรถครับ เช็คไฟรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับขออนุญาตปิดไฟก่อนเนาะ ไฟตัดหมอก Honda แท้นะครับก็จะเป็นละที่เปิดปิดเนี่ยจะเป็นอยู่ที่ก้านแบบนี้นะครับก็คือของ Honda แท้เนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยถ้าสมมติ ด้านนอกเนี่ยติดตั้งว่าของ Honda แท้แต่ว่าปุ่มเนี่ยมันไปอยู่เปิดปิดอยู่ตรงเนี้ยอันนั้นสันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะแท้ไม่จริงนะครับถ้าแท้จริงๆก็คือปุ่มเปิดปิดจะอยู่ที่ก้านแบบนี้นะครับ โอเคที่ปิดไฟฉุกเฉินหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto อันนี้ก็จะมีมาให้ในตัว SV ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้หน้าจอเนี่ยครับเดี๋ยวต่ายขออนุญาต test ก่อนเนาะ Android Auto อ่ะกดเข้าไปก่อน แล้วก็ปลดล็อก ปลดล็อกปึ๊บ โอเค แล้วก็อันนี้นะครับกดต่อไป ทุกอย่างทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตัวนี้ Android Auto ได้มีการอัปเกรดแล้วนะครับถ้าลูกค้าเคยดูรีวิวต่ายก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีหน้าจอเฉพาะตัว map นะครับมันจะไม่มีชื่อเพลงนะครับแต่ตอนนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัว Apple แล้วนะครับนั่นคือด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีชื่อเพลงที่เราฟังอยู่นะครับแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยครับจอใหญ่ๆอันนี้ก็จะเป็น map นำทางนะครับส่วนตรงนี้นะครับเขาก็อันนี้จะมีบอกว่าเราจะไปที่ไหนเราก็สามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยอันนี้น่าจะเป็นคำที่ต่ายค้นหาบ่อยๆเวลารีวิวให้กับทางลูกค้านั่นเองเนาะส่วนถ้าสมมติว่าต้องการเข้าแอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นแอปพลิเคชันอื่นเนาะว่าเราต้องการใช้อะไรบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะได้ใช้ไอ้หน้าจอเมื่อกี้นี่แหละเพราะว่าอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะฟังเพลงกับดูแผนที่นั่นเองนะครับเวลาที่เราต้องการดูกล้องถอยหลังทำยังไงนะครับนั่นก็คือเราเปลี่ยนจากเกียร์นะครับเราอยู่เกียร์อะไรก็ช่างพอเราใส่เกียร์ R คือเกียร์ถอยตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม จอก็จะเป็นแสดงภาพเป็นกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับกล้องมองหลังเนี่ยสามารถดูได้3ระดับนะครับเห็นด้านล่างตัวนี้ไหมส่วนใหญ่จะดูอันแรกกันเนาะก็จะเป็นมุมกว้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมโฟกัส130องศาแล้วก็อันนี้จะเป็นแนวดิ่งนะครับว่าสีขาวเนี่ยเป็นท้ายรถของเราว่ารถท้ายรถของเราเนี่ยใกล้ชนอะไรแล้วหรือยังนะครับอันนี้ก็เช็คเพื่อความชัวร์เนาะเมื่อกี้มีเสียงติ๊ดเบาๆก็คือแปลว่าเซ็นเซอร์ทำงานได้ปกติดีนะครับ หน้าจอนะครับอันนี้ยังไม่ได้ตั้งนาฬิกาเนาะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งให้กับทางลูกค้านะครับการตั้งนาฬิกานะครับนั่นก็คือมาปรับตั้งทางด้านนี้ได้เลย การปรับตั้งนะครับก็กดคำว่า trip คำว่า clock ตรงนี้นะครับกดตรงนี้ กดไปเรื่อยๆนะครับอันแรกเลนไม่มีแปลว่าน้ำมันอันนี้ขับได้อีกประมาณ50กิโลเมตรนะครับ Average Oil Life ตรงนี้อันนี้ต่ายเคยแจ้งไว้บ่อยๆนะครับว่าถ้ามันมีตัวเลขขึ้นไม่ต้องตกใจนะมันเป็นการนับถอยหลังการที่เราควรจะนำรถเข้ามาเช็คระยะนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้การปรับตั้งนาฬิกานะครับ เชื่อว่าลูกค้าน่าจะสะดวกเป็น 24 นาฬิกาขออนุญาตปรับเป็น 24 นาฬิกาให้กับทางลูกค้าเนาะ โอเค กดค้างคำว่า trip คำว่า clock เนี่ยครับประมาณ 7 วินาทีนะครับ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็น 24 นาฬิกาให้เองเนาะคราวนี้นะครับ เป็นเวลา 16นาฬิกา59นะครับ แต่ต้องการปรับเร็วๆก็คือกดบวกเนี่ยครับ ค้าง เขาก็จะวิ่งเร็วๆแบบนี้ให้นะครับ น่าจะเป็น 17 นาฬิกาเลยแล้วกันนะขออนุญาตเพิ่มเข้าไปอีก 1 นาทีให้กับทางลูกค้าเลยแล้วกันครับ ปรับตั้งเรียบร้อยแล้วกด trip clock ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่นาฬิกาตรงนี้กับตรงนี้จะไม่ sync กันเห็นไหมตัวนี้จะต้องมาปรับตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ การปรับตั้งก็จะมาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่นาฬิกา ส่วนใหญ่ลูกค้าสะดวก 24 นะครับ แล้วก็ปรับนาฬิกา วันนี้นะครับเป็นวันที่ 9 เดือน 2 ปี 2023 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 17 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ยังเป็น 17นาฬิกา00 อยู่เพิ่มไป โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกมาปั๊บทุกอย่างมันก็จะเป็นตามที่เราได้ปรับตั้งเลยทุกอย่างมันก็จะตรงเนาะวันนี้มันพฤหัสที่ 9 นะครับกุมภาพันธ์ 2023 17นาฬิกานั่นเองประมาณนี้ คราวนี้ต้องการกลับไปใช้แอป Android Auto ทำยังไงนะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ การใช้ Android Auto สำหรับรุ่น Honda City นะครับ จะต้องเชื่อมต่อสายอยู่นะครับ ยังไม่สามารถแบบบลูทูธหรือไร้สายได้นะครับ ตัวนั้นจะมีเฉพาะในรุ่น Honda Civic เพียงเท่านั้นเนาะ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตไล่ก่อน อันนี้หน้าจอเนาะ ถัดลงมาจากหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น Auto เพียงแค่ ลมเนี่ยเขาจะขึ้นจะลงให้อัตโนมัตินั่นเองเนาะ มันจะยังไม่ เขาเรียกว่ามันจะยังไม่มีฮีเตอร์ให้นะครับ ตัวนี้ก็หมายความว่าถ้าสมมติเราเป็นคนขี้ร้อนเนาะ ปรับอุณหภูมิลดลง เนี่ยครับ ตัวเนี้ยเห็นไหมแรงลมมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นคนขี้หนาวเช่นเดียวกัน อ่ะ26 ตัวเนี้ยเมื่อกี้มันขึ้นเกือบสุดแล้วตอนนี้มันค่อยๆถอยลงถอยลงอย่างนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะการทำงาน Air Auto ของ Honda City รุ่น SV นะ ทางลงมาด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็จะมีพอร์ต USB ให้ 2 พอร์ตนะครับ พอร์ตด้านบนไอที่ว่างๆอยู่เนี่ยครับ จะเป็นรูปสายไฟอย่างเดียวแปลว่าเอาไว้ชาร์จแบตเพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าต้องการต่อ Apple CarPlay Android Auto หรือฟังเพลงผ่าน USB ต้องเสียบพอร์ตทางด้านล่างเพียงเท่านั้นเนาะ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับจะมี power outlet ให้กับทางลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับ ก็จะมีเป็น เกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ S นะครับ ปุ่มมี 2 ปุ่ม ปุ่มด้านซ้ายมือเป็นปุ่มเปิดปิดปุ่มปิด idle stop นะครับ หรือจะเปิดก็ได้ ทุกครั้งที่ start รถเนี่ยระบบจะทำงานให้อัตโนมัติ แต่ถ้าไม่ชอบกดครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ต่ายกดแล้วนะครับ สัญลักษณ์ตัว A ก็จะขึ้นที่มาตรวัดตรงนี้เลย ก็จะเป็นตัว A แบบนี้นะครับ อันนี้เปิดปิดได้ตามความสะดวกของทางลูกค้าเลยนะครับ ด้านขวามือตัวนี้นะครับ จะมีเป็นสีเขียวคำว่าไอคอนรูปใบไม้นะครับ กดหนึ่งครั้งก็จะมีรูปใบไม้สีเขียวขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะแนะนำให้ใช้ในหมวดที่อย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่าถังน้ำมันขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็แปลว่าตัวเนี้ยน้ำมันมันใกล้หมดแล้ว ดังนั้นจะแนะนำใช้ตัวนี้เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันพอเติมน้ำมันเสร็จปั๊บถ้าลูกค้าไม่โอเคกับ Econ Mode ที่มันค่อนข้างต้านแรงเท้าเหยียบ คันเร่งแล้วมันไม่ค่อยไปนะครับ ก็กดออกนะครับ เดี๋ยวคันเร่งก็จะกลับมาทำงานได้ดีทำงานได้ปกตินั่นเองนะครับ โอเค เมื่อกี้แต่เห็นแวบๆแต่เกือบลืมเลยตัวนี้นะครับแต่มีการแถมกล้อง Modulo ให้กับทางลูกค้าด้วยเนาะกล้อง Modulo ตัวนี้นะครับจะทำงานผ่าน Wi-Fi เนาะ จะไม่มีหน้าจอแสดงผลนะครับ จะแสดงผลได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมาดูในโทรศัพท์มือถือเรานั่นเองนะครับ คราวนี้การเชื่อมต่อนะครับ ก็คือเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เปิด Wi-Fi เสร็จปั๊บนะครับ ก็เข้ามาสักพักหนึ่งต้องมากดตรงปุ่ม ตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ แต่กดปุ่มตัวนี้ครั้งหนึ่งจะมีไฟสีฟ้าๆอย่างนี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะ เปิดปิด Wi-Fi อีกรอบหนึ่งก่อน เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะใส่รหัส Wi-Fi เข้าไป เดี๋ยวแต่ขออนุญาตใส่รหัส Wi-Fi สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่ายใส่สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะไปรัน ไม่แน่ใจเครื่องนี้ต่ายมี Honda DVR Link แล้วหรือเปล่า เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่ายกดเมื่อกี้กดเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวกดเชื่อมต่อให้ทีนึง พอมันเชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้ อินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์เราเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ตอนนี้เราจะเข้าอินเทอร์เน็ตเข้าดูอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเขาเชื่อมต่อกับตัวกล้องนั่นเองเนาะ ตัวกล้องมันไม่มี Wi-Fi ดังนั้นมันจะเอาไว้แค่ส่งสัญญาณภาพเฉยๆนะครับ คราวนี้ จะต้องดูต้องเข้าที่เว็บแอปไหนนะครับ นั่นก็คือเข้าที่แอปนี้เลยก็คือคำว่า DVR Link นั่นเองเนาะ เข้ามาที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมีหน้าตาแบบที่ลูกค้ากำลังจะได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับจะมีไอคอนอยู่ 3 ไอคอนเนาะลูกค้าเลือกไอคอนขวาสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องแบบเรียลไทม์นั่นก็คือตัวกล้องเนี่ยครับเขาจับภาพตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ เห็นไหมเป็นภาพเดียวกันกับที่ลูกค้ากำลังได้เห็นเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ลูกค้าสามารถดูแบบเรียลไทม์อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตเราจะใช้งานไม่ได้นะ ถ้าสมมุติว่าเจอเหตุการณ์สำคัญต้องการถ่ายรูปกดตัวนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะถ่ายรูปสำเร็จเห็นไหมคราวนี้นะครับมาดูที่ไฟล์ในเครื่อง ไฟล์ในเครื่องนะครับ ก็จะมีการโหลดเมื่อกี้เราได้ถ่ายรูปไว้นะครับ กดตัวนี้ เข้ามาดู แล้วก็กดแกลเลอรี่ดูเสร็จปั๊บเห็นไหมมันก็จะขึ้นภาพแบบนี้เลยนะครับ กล้องนะครับ การบันทึกเนี่ยเขาจะอยู่ในตรงนี้ การเล่นวิดีโอเห็นไหมไฟล์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถ้าต้องการดูไฟล์อะไรก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้สมมติดูเป็นไฟล์ล่าสุด แต่ดูครั้งนี้เท่านั้นก่อนเนาะ แล้วก็เครื่องเล่น มันอาจจะ delay นิดหน่อยนะครับ ช่วงแรกๆมันก็จะประมาณนี้เพราะว่ามันมีการปรับจูนอยู่นะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ว่าโอเค ตอนนี้ต่ายกำลังอัดคลิปรีวิวอยู่ กล้องมันตรวจจับได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเราต้องการดาวน์โหลดวิดีโออันนี้เข้ามาในตัวเครื่องนะครับ เผื่อว่าเอาไปใช้สมมติว่า ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยแต่ว่าเผื่อว่าใช้ในทางแบบ จะเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานเกี่ยวกับการรถชนหรืออะไรประมาณนี้ครับ ให้กดตัวนี้ค้างนะครับ แล้วก็ ดูคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลดปั๊บตรงนี้ได้เลย มันก็จะไปอยู่ในเครื่องนั่นเองเนาะ โอเค กล้อง Honda DVR Link ก็ใช้งานได้โอเคดีนะครับ หน้าจอตรงนี้ใช้งานได้นะครับ ใช้ Apple Android Auto ได้เรียบร้อย แอร์เมื่อกี้ปรับ Auto ให้มันก็มีการปรับลดอุณหภูมิให้นะครับ USB ใช้งานได้ปกติดีนะครับ เมื่อกี้เข้าเกียร์ R เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีภาพหน้าจอขึ้นเนาะ เดี๋ยวเข้าเกียร์ D ก่อนนั่นเอง พอเข้าเกียร์ D เสร็จปั๊บมีไฟตรงนี้นะครับ ลักษณะเกียร์ก็จะมีการแจ้งเตือนตรงมาตรวัดตรงนี้ให้กับทางลูกค้าด้วยนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ต่ายขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง ถ้าลูกค้าต้องการสอบถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าสามารถ แอด Facebook Fanpage หรือจะเป็น LINE แอดต่ายก็ได้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยต่ายจะทิ้งไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นมาได้เลยนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย วันนี้ขอจบอนุญาตการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ